จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนของเรานะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรคำนวณเก่านะคะทางเราลงให้ท่านผู้ชมในการคำนวณโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางนี้ขอเดินต่อนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นหลักหน่วยบนของเราทางเราลงให้ท่านผู้ชมในโค้งสุดท้ายในงวดวันที่1สิงหาคมมานะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้ว2งวดนะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้วนะคะ2งวดนะคะสำหรับแนวทางนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้ก็เดินต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมบวกหลัก10ครั้งที่2นะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่2บวก1บวก1นะคะท่านผู้ชม ในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข9เลข0และเลข1นะคะท่านผู้ชมเลข9เลข0และเลข1นะคะแนวทางในงวดวันที่16สิงหาคมนี้เลข9เลข0และเลข1นะคะท่านผู้ชม สำหรับ เลขเด่นของเรานะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะในงวดวันที่16สิงหาคมนี้3ตัวบนออกมาแล้ว750นะคะท่านผู้ชม750นะคะ3ตัวบนในงวดนี้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะท่านผู้ชม เลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว750นะคะในงวดวันที่16สิงหาคมนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยบนนะคะเลข7 7บวก6นะคะ13 13บวก6นะคะ19 19ได้เลขเด่น9นะคะท่านผู้ชม9บวก1นะคะได้10ได้เลข0 0บวก1นะคะได้1จ้ะเลขเด่นการคำนวณของเราในงวดนี้ก็เหมือนกับงวดที่แล้วเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้การคำนวณของเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข9เลข0และเลข1นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ ในงวดวันที่1กันยายนนี้นะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนของเราที่เดินต่อในงวดวันที่1กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข9เลข0และเลข1นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนขออภัยนะคะท่านผู้ชมคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ